ผมธีรชัยนะครับกรรมการผู้จัดการของบริษัทธีรมงคลอุตสาหกรรมจำกัดมหาชน โรงไฟฟ้าชีวภาพแห่งนี้ก็เป็นโรงไฟฟ้าโรงที่สามภาพรวมก็กำลังมุ่งเข้าสู่ทิศทางของธุรกิจที่เป็นโรงไฟฟ้าชีวภาพอย่างเต็มตัวนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจเดิมของเราทางธีรมงคลอุตสาหกรรมเนี่ยก็ผลิตในส่วนของอุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฟ้าแสงสว่างมาตลอดซึ่งธุรกิจชีวภาพไฟฟ้าชีวภาพเนี่ยเป็นธุรกิจที่เราเลือกแล้วว่าตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะที่จะทำให้เป็นพลังงานที่เป็นสีเขียวได้นะครับก็ภาพรวมก็จะเป็นธุรกิจสีเขียวที่เรากำลังจะก้าวไปและแนวโน้มเนี่ยหลังจากโรงนี้ซึ่งเป็นโรงที่สามถ้าทำให้เรามีกำลังการผลิตทั้งหมด ห้าจุดสี่ เมกะวัตต์ซึ่งภาพรวมตอนนี้ทำให้เราเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจในธุรกิจนี้แล้วเราจะโตแบบก้าวกระโดดต่อไปนะครับโรงนี้เป็นโรงที่เราลงทุนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเงินลงทุนเนี่ยอยู่ประมาณสองร้อยกว่าล้านระยะเวลาคืนทุนจริงๆอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีซึ่งที่เรากล้าลงทุนทั้งระบบเนี่ยโดยใช้อุปกรณ์โดยโดยหลักเลยนะครับจะเป็นของซีเมนส์ ซึ่งตอนนี้เราค่อนข้างจะมั่นใจในธุรกิจระบบการบริหารจัดการของอุปกรณ์ในเรื่องของโรงไฟฟ้าชีวภาพเนี่ยที่ใช้อุปกรณ์ของซีเมนส์ทั้งหมดเนี่ยโรงไฟฟ้าโรงนี้จะใช้คน operate อยู่ไม่เกิน สี่ถึงห้า คนเท่านั้นเอง operate ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยมอนิเตอร์จากทางในส่วนที่เป็นคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยระบบทั้งหมดเนี่ยก็พร้อมที่จะดำเนินการแล้วครับตอนนี้ก็รอแค่ sync ไฟแล้วก็ขายไฟเท่านั้นเองเราจะก้าวเข้าสู่ธุรกิจที่จะเป็นพลังงานเต็มตัวแล้วก็จะเป็นธุรกิจเริ่มต้นที่จะทำให้เราก้าวเข้าไปในธุรกิจพลังงานที่ไม่ว่าจะเป็นในประเทศและต่างประเทศซึ่งตอนนี้เราเราก็มีมองในส่วนของธุรกิจที่เป็นธุรกิจชีวภาพในต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องของการขายคาร์บอนเครดิต ซึ่งตอนนี้เราลงทุนทั้งระบบเนี่ยเป็นของอุปกรณ์ที่มาจากทางยุโรปทั้งหมดเลยเนี่ยเพราะเราคาดหวังว่าเราจะสามารถที่จะขายคาร์บอนเครดิตกลับไปในส่วนของประเทศที่เป็นต้นทางอย่างยุโรปหรือว่าอย่างประเทศที่สามารถที่จะมีคาร์บอนเครดิตขายได้ราคาที่ rate ดีกว่าในในระดับภูมิภาคที่เราขายกันอยู่ครับซึ่งตรงนี้จะทำให้รายได้ของบริษัทเนี่ยกลับเข้ามาเพิ่มขึ้นอีกแล้วก็ระยะเวลาในการคืนทุนเนี่ยเร็วขึ้นไปอีกครับ ย้อนกลับเข้ามาถึงในส่วนของธุรกิจเดิมของธีรมงคลนะครับซึ่งธุรกิจแสงสว่างก็ต้องยอมรับว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับก็มีสะดุดบ้างนะครับเพราะว่ามีเกิดการ disrupt ของเทคโนโลยีในเรื่องของ ตัวผลิตภัณฑ์ แอล อี ดี ที่เข้ามาซึ่งเดิมทีเนี่ยเราผลิตหลอดพวก Metal Halide หรือ High Pressure Sodium ที่เป็นรายเดียวในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าหลังจากช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้ใช้เวลาในการปรับจน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาผลประกอบการจากที่ดูเนี่ยก็จะเติบโตขึ้นนะครับและในช่วงสอง quarter ที่ผ่านมาเนี่ยไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสองเนี่ยเราทำได้ค่อนข้างจะดีแล้วในไตรมาสสองที่ผ่านมาที่เราทำได้ดีเนี่ยเป็นช่วง low season นะครับไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยแน่นอนครับก็เป็นช่วง high season ของของธุรกิจของไฟฟ้าอยู่แล้วแล้วก็ประกอบกับธุรกิจในส่วนของอสังหากับโรงแรมเนี่ยตอนนี้กลับฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งมีเรามีตลาดในส่วนของตรงนี้อยู่ก็จะทำให้ภาพรวมของเราเนี่ยค่อนข้างจะดีมากเรายังมีธุรกิจในส่วนของอุปกรณ์แสงสว่างที่เป็นระบบใหม่ๆเช่นธุรกิจเกี่ยวกับ Smart Lighting แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ฆ่าเชื้อซึ่งตอนนี้เองเนี่ยในพวกหลอดฆ่าเชื้อเราได้เอาเข้ามาจัดจำหน่ายได้รับการยอมรับค่อนข้างจะดีนะครับตัวนี้จริงๆเนี่ยนอกจากที่จะฆ่าเชื้อปกติแล้วฆ่าเชื้อโควิดซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเขาใช้ในการ ฆ่าเชื้อโควิดเป็นหลักแต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้สามารถใช้ไล่แมลงได้นะครับไล่แมลงไล่จิ้งจกไล่แมลงสาบซึ่งตอนนี้กำลังให้อินฟลูเอนเซอร์ก็ทำเป็นคลิป เรื่องของ ในการโปรโมทสินค้าออกมาก็ตอนนี้ก็กำลังได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในช่วงสองไตรมาสต่อจากนี้ไปก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์รางปลั๊กนะครับเพราะว่าตัวนี้เราก็มองว่าแนวโน้มธุรกิจเราน่าจะขยายไปได้เยอะนะครับในส่วนของของของแสงสว่างเราค่อนข้างจะมั่นใจว่าทิศทางของปีนี้หลังจากปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อย่างที่เห็นมาใน quarter หนึ่งและ quarter สองมาแล้วก็มั่นใจครับว่าแนวโน้มทิศทางของของธุรกิจเดิมของเราค่อนข้างจะดีแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวโรงงานซึ่งหลังจากที่ได้เกิดการ disrupt เทคโนโลยีไปแล้วเนี่ยทำให้ capacity เราเหลือเราก็ได้ไปรับงานของทางฮ่องกงกับทางเมืองจีนนะครับผลิตโคมไฟส่งอเมริกาก็ตอนนี้ก็กำลังการผลิตเต็มที่แล้วก็ได้มีการเจรจาเพื่อที่จะเพิ่มกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นในปีหน้าตอนนี้ธุรกิจในส่วนของตรงนี้ก็ไปได้ดีครับ หลังจากนี้นะครับก็ภาพรวมจะมีสองส่วนนะครับส่วนของ Lighting เองเนี่ยก็จะมีการเพิ่มผลิตภัณฑ์ในส่วนของ Smart Lighting หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับ Household ก็คือที่ตามบ้านใช้เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เราคาดหวังว่าจะโตอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้ธุรกิจเดิมของเราเนี่ยโตปีหนึ่งไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของผลกำไรก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆส่วนทิศทางของธุรกิจพลังงานซึ่งหลังจากลงนี้ซึ่งเราใช้เวลาในการที่จะ set up ตัวลงที่สามเนี่ยค่อนข้างจะนานนิดนึงเพราะเราทำตั้งแต่ Greenfield เลยนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะเปลี่ยนลักษณะของการเดินหน้าน่าจะเป็นการซื้อธุรกิจเพราะว่าจะทำให้เราขยายในส่วนของงานได้เร็วกว่าเดิมที่เราเราเราตั้งใจเอาไว้แล้วก็ในส่วนเงินทุนตอนนี้เราก็ได้รับการค่อนข้างจะจะจะตอบรับดีนะครับจากทั้งไม่ว่าจะเป็นส่วนของแบงก์ของธนาคารแล้วก็ของนักลงทุนซึ่งเราก็เตรียมตัวถ้าสมมุติว่ามีโครงการต่อไปเราอาจจะหุ้นกู้เพิ่มซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีที่ปรึกษาทางการเงินที่เข้ามาดูแลในส่วนของตรงนี้อยู่ครับ จริงๆเนี่ยเราตั้งเป้าในการเจริญเติบโตใน field ของธุรกิจพลังงานโดยเฉพาะไบโอก๊าซเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ค่อนข้างจะสูงนะครับเราอยากจะได้ปีหนึ่งเนี่ยเติบโตไปถึงสิบห้าเมกะวัตต์เลยแต่ว่าที่คาดหวังบนความเป็นจริงจริงๆเนี่ยเราตั้งเป้าไว้อย่างน้อยห้าเมกะวัตต์ทุกๆปีโตอย่างต่อเนื่องซึ่งถ้าเป็นลักษณะของการสร้างเองอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะได้ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็น เอ็ม แอนด์ เอ หรือว่าการซื้อธุรกิจผมเข้าใจว่าตัวเลขน่าจะมากกว่านี้ในแต่ละปีซึ่งจะทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผลกำไรที่ตามเข้ามาเนี่ยน่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ ครับยังไงก็ฝากนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับว่าสำหรับธีรมงคลอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนหรือตัวย่อ ที เอ็ม ไอ นะครับเรามีความตั้งใจในการทำงานตั้งแต่ธุรกิจเดิมเนี่ยถ้าย้อนกลับไปนะครับว่า สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าธุรกิจของเราก็ผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็จนถึง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆก็น่าจะเป็นอีกหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ turn around อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็มีการก้าวไปไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหม่กับธุรกิจเก่าที่เรากำลังจะเดินไปธุรกิจเก่าเราค่อนข้างจะมั่นใจว่าเนี่ยต่อจากนี้ไปเนี่ยก็คือกำไรเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะครับก้าวไปอย่างมั่นคงแต่ว่าในส่วนของธุรกิจใหม่อาจจะทำกำไรให้ในลักษณะก้าวกระโดดซึ่งตัวนี้มีนัยสำคัญในการที่จะเป็นทิศทางใหม่ของ ที เอ็ม ไอ ที่เรากำลังจะเดินต่อไปยังไงก็ฝากนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับว่า ที เอ็ม ไอ เป็นหุ้นตัวเล็กๆแต่ว่าผมว่าผลงานใน สองถึงสาม ปีนี้น่าจะโดดเด่นมากครับขอบคุณครับ